สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆลุงป้านาอา วันนี้พามาตกปลาน้ำแข็งมือแรกค่ะพี่น้อง เอาสว่านวานมือเจาะนะคะ มือแรกของการตกปลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่น้อง อุณหภูมิลบสององศา หิมะกระตกน้อยๆดรอปหนึ่งค่ะพี่น้องมือนี้ครึ้มบ่มีแดดน้ำแข็ง น้ำแข็งกระบ่นาหลายนะพี่น้อง ประมาณ ประมาณซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง ขนาดซ้ำคืบหนึ่งนี่ คืบหนึ่งนี่กะ รับน้ำหนักได้เป็นสิบตันนะคะ สามีว่า อันนี้มันซ้ำพี่แล้วค่ะพี่น้องนี่นะคะ อุปกรณ์ค่ะ หลายชนิดค่ะพี่น้อง ปีละกี่ว่าหลอดนะคะ มันจะมีสี ตัวหนอนค่ะ สองยูโรต่อกระปุกหนึ่ง ซื้อที่ hardware shop หรือว่าเหล้าตาเก่าเปียดให้ปลายมันโผล่ออกมานิดนึงค่ะเพื่อนๆ มาลองเบิ้งนะคะพี่น้อง ปอกปอกตีน้ำก่อนลึกแค่ไหนคะพี่น้อง ซ้ำนี่มันบ่เข้าเมื่อกี้นี่ ประมาณเท่าไหร่บ่ค่ะซ้ำนี่บ่ มื้อนี้พามาตกปลาน้ำแข็งค่ะ มื้อแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แพนกะเจาะมาได้สิบกว่าหลุมแล้วค่ะพี่น้อง มาตกสองชั่วโมงกว่าๆแล้ว มาผู้เดียวค่ะ อุณหภูมิลบสององศา สิบกว่าหลุมนั้นปลาบ่ตอดนะคะ บ่กัดเลยค่ะพี่น้อง มันบ่ทันได้หอดยามมันค่ะพี่น้อง มันหันก็เริ่มฤดู อุณหภูมิลบสิบกว่าๆแล้วก็ลบยี่สิบกว่าๆนะคะ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง อันนี้กับปีละกี่ว่าหลอดนะคะ มันมีไฟ สามสีตัวนี้ สีน้ำเงินเขียวแดงค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ น้ำเงินเขียวแดงสลับกัน ใส่นอนนะคะ น้ำลึกกี่เมตร ถึงดินแล้ว หมุนขึ้นมาสองคืบ หรือว่า ยี่สิบเซนสามสิบเซนติเมตรค่ะพี่น้อง แล้วแต่เทคนิคเนาะค่ะเนาะ ตีงน้ำก่อน เอาลงไปใหม่ๆปลาท่านได้กินเหยื่อดอกค่ะพี่น้อง คันปลากินเหยื่อแพ่นสิ เอากล้องมาไว้ใกล้ๆ ปั่นพี่น้องเบิ่ง คุยทักทายกันค่ะพี่น้อง เบิ่งวิวทางหลังค่ะ แท่นกระยางมาแต่พุ่นละจอดรถไว้ประมาณ สามร้อยเมตรแล้วค่ะพี่น้อง ป่าน้ำตื้นมันสิลงมาทั้งลึก ข้างล่างมันสิเป็นขี้หินพวกสาลายค่ะ เคยตกทุกปีมองนี่นะคะพี่น้อง ยางมาเจาะได้สิบกว่าหลุมแล้ว บ่ทันได้ได้ปลาจากโตอยู่สิบกว่าหลุมค่ะ ไปเลย ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาค่ะ ยายแพนเริ่มตกปลาน้ำแข็งแล้วเด้อค่ะมื้อนี้มื้อแรก ทักทายกันค่ะ คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องบ่มีหยังตอดดอกค่ะ เอาไว้มื้อหน้า คันยามกลางเว้นมันอากาศดี มันมีแสงแดดอุณหภูมิมันเป็นบวก บวกหนึ่งขึ้นไปบวกสองขึ้นไป มันก็สิเริ่มกินนะคะพี่น้อง แต่ว่าตั้งแต่หนาวจัดมานี่บ่ทันได้เป็น บวกหนึ่งบวกสองหรอกค่ะ ลบสองหิมะตกรอบหนึ่งตกไปปล่อยค่ะมื้อนี้ บ่มีแนวตอดค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะ คลิปทักทายเนาะค่ะพี่น้อง ทักทายกันยายแพนเริ่มตกปลาแล้ว เอาไว้มือใดอากาศดีๆแพนสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอา เอฟ ซี ทุกๆท่านมาตกปลาน้ำแข็งอีกนะคะ มาทักทายชมวิวเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ปลาเมื่อให้แมวจักตัวค่ะพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะทุกๆคน บ๊ายบาย